สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการขยายหัวเชื้อน้ำเขียวกันนะครับ จากที่ เราซื้อน้ำเขียวหรือได้น้ำเขียวมาในขนาดที่ไม่ได้เยอะมากนะครับ อย่างตัวนี้นะผมยกตัวอย่าง ผมได้ตัวหัวเชื้อน้ำเขียวมาแค่ 1 ขวดนะครับ เพราะงั้นการที่ผมจะขยายไปที่กะละมังขนาดใหญ่ขึ้น 20 ลิตร หรือ 50 ลิตรเนี่ยมันทำแทบจะไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าอะไรนะฮะหัวเชื้อมันน้อยเกินไปนะครับ มันจะมี สิ่งมีชีวิตที่มาแย่งกินน้ำเขียวของเรา drop ลงไปก่อนนะครับ เพราะงั้น แค่ประมาณ 500-600 ซีซีนะครับขยายไป 50 ลิตรเลยเนี่ยมันเยอะเกินไปนะครับ หรือ 20 ลิตรก็ยังเยอะเกินไปเลยนะครับ เพราะงั้นไอเดียของผมนะครับ ผมก็จะต้องเอาหัวเชื้อที่ผมมีเพียงน้อยนิดเนี่ยมาขยายก่อนนะครับ โดยที่ผมจะขยายไปที่ 2 ลิตรนะครับ แล้วขยายไปที่ 5 ลิตรนะครับ แล้วพอได้หัวเชื้อ 5 ลิตร แล้วผมค่อยขยายไปที่กะละมัง 20 ลิตรนะฮะแล้วหลังจากนั้นพอได้ 20 ลิตรปุ๊บ มันก็จะต้องขยายไปให้ได้ที่ 50 ลิตรต่อนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะใช้เวลาค่อนข้างหลายวันเลยนะครับ ในแต่ละช่วงเนี่ยมันก็จะใช้เวลาประมาณ 4 วันนะครับ 3-4 วันนะกว่าจะเขียวนะดังนั้น step แรก ที่ 500 ซีซีนะครับขยายไปที่ 2 ลิตรนะครับใช้เวลา 4 วันนะครับ2 ลิตรไป 5 ลิตร ใช้เวลาอีก 4 วันเป็น 8 วันแล้วนะครับ แล้วก็5 ลิตรไป 20 ลิตรเป็น 12 วันนะครับ แล้วก็อีกทีหนึ่งนะครับขยายไปที่ 50 ลิตรก็เป็น 16 วันนะครับนะก็ถือว่าใช้เวลานานเลยเหมือนกันสำหรับคนที่ใช้หัวเชื้อน้อยๆนะครับแล้วอยากทำน้ำเขียวนะผมก็แนะนำแบบนี้นะครับ คือสามารถที่จะทำได้นะครับ โดยที่ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับนะทีนี้เรามาดูวิธีการแล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้กันนะครับ ก็เหมือนสูตรน้ำเขียวทั่วๆไปเนาะเรามีหัวเชื้อตั้งต้นนะครับ เท่านี้นะครับประมาณ500 ซีซี 500-600 ซีซีนะครับตัวนี้เป็นอามิอามินะครับนะที่เราจะใช้เป็นตัวอาหารให้กับตัวน้ำเขียวนะครับ แล้วก็ตัวที่2ก็คือเป็นปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยยูเรียนะครับนะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นปุ๋ยนานะครับ สูตรเสมอนะครับ16 16 16มั้งถ้าจะไม่ผิดนะฮะก็มีเท่านี้นะครับสำหรับคนอื่นอาจจะใช้พวกรำพวก อาหารบดอย่างอื่นนะครับ ก็ใช้ได้นะครับตามสูตรของตัวเองแต่ผมไม่ได้ใช้นะฮะเนื่องจากผมจะขยายไปที่2 ลิตรก่อนนะครับนะเพื่อให้มันได้ปริมาณพอสำหรับการขยายไป 5 ลิตรนะฮะหรือถ้าจะเสี่ยงหน่อยนะครับ เริ่มที่ 500 ซีซีไปที่ 5 ลิตรเลยนะครับ ก็อาจจะได้นะคะในช่วงที่แดดดีๆหน่อยนะครับ แล้วก็ดูแลดีๆหน่อยนะครับ อาจจะได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีความเสี่ยง เพราะงั้นผมก็เลยขยายเป็น 2 ลิตรก่อนนะครับ ซึ่งผมทำไว้แล้วนะครับนะไอตัวที่ผมได้มาครั้งแรกนะครับ ผม ผมใช้แค่ 500 ซีซีนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมขยายไปที่ 2 ลิตรนะครับ จริงๆก็อันนี้มารวมกันก็เกือบๆ 2 ลิตรนะ ไม่ถึง 2 ลิตรดีนะฮะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ประมาณ 3-4 วันนะครับ มันก็เขียวกลับมาเหมือนเดิมละนะฮะ แล้วหลังจากนั้นผมไปต่อที่ 5 ลิตรนะครับ 5 ลิตรเนี่ย ผมก็จะเติมลงไปในขวด 5 ลิตรเลยนะครับ ขวด 5 ลิตรนี้นะฮะ ประมาณ 6 ลิตรนะ แต่เราใส่แค่ไม่ถึง 6 ลิตรนะครับ ก็เทหัวเชื้อลงไปเลยนะครับ มีความเขียวอยู่นะครับ ถ้ายิ่งหัวเชื้อมีความเขียว มากนะครับ มันก็จะเขียวเข้มได้เร็วนะครับนะ แล้วก็มีความเสี่ยงในการที่จะถูกทำลายหรือถูกกินเนี่ยได้น้อยลงนะครับ โอ้ ส่วนที่ก้นมันก็จะมีตะกอนของเศษปุ๋ยเศษอาหารนะครับ ผมก็จะไม่เอานะฮะ ทีนี้เราได้เท่านี้แล้วนะครับนะ เดี๋ยวเราไปเติมน้ำให้ได้เกือบเต็มแล้วค่อยเติมพวกส่วนผสมอื่นๆนะครับ เริ่มเติมน้ำได้เลยนะครับ ผมใช้น้ำประปาโดยตรงนะครับ เพราะว่าเป็นน้ำที่ผมพักไว้แล้วในถังใหญ่นะฮะ ก็เติมมาเกือบเต็มเลยนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เราเติมน้ำมาเต็มแล้วนะครับ แต่ว่าสีของน้ำเขียวของเรายังโอเคอยู่นะครับ สีเขียวเรื่อยๆแบบนี้นะครับ โอกาสที่เราจะทำน้ำเขียวได้ก็จะมีสูงขึ้นนะครับ เพราะว่าหัวเชื้อในปริมาณสัดส่วนที่ค่อนข้างสูงนะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นเรามาเติมอาหารกันนะครับ ในปริมาณที่หัวเชื้อนะครับ ในน้ำแบบนี้มีน้อยๆนะครับ เราไม่ต้องเติมอาหารให้มันเยอะนะครับ เพราะว่า อาจจะทำให้สาหร่ายคลอเรลล่าตายได้นะครับ ผมใส่ไปประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตัวอาร์มี่เนี่ยมันไม่ใช่ปุ๋ยเคมีโดยตรงนะครับ เพราะงั้นความเข้มข้นของเขานะครับ ก็อยู่ที่เราใช้นะครับ เพราะงั้นถ้าความเข้มข้นค่อนข้างสูงนะครับ เราก็ ใช้ไม่ต้องเยอะนะครับ แต่ถ้าเข้มข้นไม่มากเนี่ยก็อาจจะต้องเพิ่มปริมาณนิดนึงนะครับ ก็ต่อมาเป็นปุ๋ยยูเรียนะครับ อย่าเพิ่งใส่เยอะเลยนะครับ เพราะว่าน้ำใน นี้ของเรานะครับ มันมีไม่ได้เยอะ แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็เป็นปุ๋ยสูตรเสมอ นะครับ เป็นปุ๋ยสูตรเสมอ ก็ใส่นิดนึง เดี๋ยวเข้มข้นเกินไปเดี๋ยวน้ำมันจะเป็นพิษเกินไปนะฮะ ทีนี้เราก็จะทำการเขย่า นะครับ ให้เข้ากันเลยนะครับ โอเค หลังจากเขย่าได้ที่แล้วจะเห็นว่าสีน้ำเขียวของเราก็จะ drop ลงไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าส่วนผสมอื่นโดยเฉพาะอามิอามินะครับทำให้สีของน้ำเขียวเราออกสีน้ำตาลและเรื่อนิดนึงนะครับ ทีนี้เราก็เอาไปตากแดดเอาไว้นะฮะ วิธีการตากแดดเราจะไม่ตากแดดในที่จัดจนเกินไปนะครับ เพราะว่าน้ำมันค่อนข้างมีไม่เยอะนะครับ แล้วก็ ทำให้น้ำมันร้อนจนเกินไปนะฮะดังนั้นตั้งในจุดที่แสงอ่อนๆนะครับ โดยเฉพาะช่วงเช้าตากเต็มๆไปเลยก็ได้นะครับ แดดไม่แรงมากนะครับ ส่วนช่วงบ่ายมานะครับ ก็อาจจะต้องหลบเข้าร่มนิดนึงนะครับ ให้โดนแดดแค่บางส่วนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเซลล์สาหร่ายคลอเรลล่าของเราอาจจะตายได้นะครับทำให้ตัว ตรงนี้นะครับอาจจะไม่ได้ผลนะ เดี๋ยวมาดูว่าผ่านไป 3-4 วันแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับนะ เดี๋ยวมาติดตามผลกันในคลิปต่อไปนะครับ